ตอนนี้ตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกคุณก็จะมีประสบการณ์อยู่กับความเป็นจริงหลากมิติ ซึ่งหมายถึงโลกแห่งความเป็นไปได้ทั้งมวล และโลกคู่ขนานทั้งมวลด้วย และยิ่งพวกเขามีความมุ่งมั่นและทุ่มเทมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งมีประสบการณ์ได้มากเท่านั้น เหมือนอย่างที่พวกคุณกำลังมีประสบการณ์อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพที่คับแคบของพวกคุณอยู่นี่แหละ โลกคู่ขนานและโลกแห่งความน่าจะเป็นมีอยู่จำนวนนับไม่ถ้วน จริงๆแล้วพวกมันค่อนข้างจะเป็นประสบการณ์ที่มีประโยชน์อย่างมากต่อการเจริญเติบโตด้านจิตวิญญาณของพวกคุณ และแท้ที่จริงแล้วมิติทั้งหลายในโลกคู่ขนาน พวกมันมีความเป็นจริงเป็นจังไปไม่น้อยกว่ากันเลย และในขณะเดียวกันพวกมันก็มีความเป็นจริงเป็นจังไปไม่น้อยกว่าสิ่งที่พวกคุณเรียกว่าชาติภพอื่นๆเลย มันมีระบบต่างๆและจักรวาลต่างๆที่อยู่ระหว่างความเป็นไปได้และระบบแห่งความเป็นจริงทางกายภาพของวัตถุธาตุ และสิ่งที่พวกเราเรียกว่าปฏิสสารอยู่อย่างมากมายจนนับไม่ถ้วน ซึ่งถ้าใช้เพียงประสาทสัมผัสทางกายภาพที่มีข้อจำกัดของพวกคุณ พวกคุณจะไม่มีวันสามารถสัมผัสรู้ถึงระบบอื่นๆเหล่านี้ได้เลย แต่ว่าเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นไปได้และโลกคู่ขนานทั้งหลายเหล่านั้นก็มีความสำคัญมาก แม้ว่าพวกคุณจะไม่สามารถรับรู้พวกมันได้ก็ตาม ในระบบของโลกแห่งความเป็นจริงอื่นๆทั้งหลายเหล่านี้ ก็จะมีพวกคุณแต่ละคนอยู่อีกทุกๆโลก และก็จะไม่เหมือนกับพวกคุณไปซะทุกอย่างเลยทีเดียว เพราะว่าพวกเขาเป็นบุคลิกภาพทางด้านอื่น และจิตวิญญาณต้นธาตุของพวกคุณ ซึ่งกำลังพัฒนาความสามารถไปในด้านอื่นๆ ที่แตกต่างกับพวกคุณที่อยู่ในโลกทางกายภาพนี้ เพื่อช่วยกันนำพาการขยายตัวของการตระหนักรู้หรือการขยายตัวของสติสัมปชัญญะมาสู่จิตวิญญาณของพวกคุณ พวกคุณเข้าใจไหม ตอนนี้จริงๆแล้วพวกคุณก็เคยมีประสบการณ์กับเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นไปได้และโลกคู่ขนานต่างๆอยู่บ่อยๆในความฝันแบบมีสติสัมปชัญญะ แต่ประสบการณ์เหล่านี้ก็ไม่อาจถูกถ่ายทอดจากจิตใจที่สูงส่งกว่า มาสู่จิตใจที่คับแคบกว่าของจิตสำนึกแบบอีโก้ที่อยู่ในช่วงคลื่น เอ เอ็ม ได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์และได้อย่างราบรื่น เพราะว่ามันจะสามารถถ่ายทอดได้และถูกนำเข้าสู่การตระหนักรู้ที่กว้างขวางกว่าได้ในสมองส่วนหน้าโดยใช้วิธีการทำสมาธิและการพากเพียรฝึกฝนเพื่อพัฒนาการหยั่งรู้ภายใน มีโรงเรียนที่สอนเทคนิคการปฏิบัติแบบนี้อยู่หลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นอาสมหรือสำนักธรรมต่างๆ ซึ่งก็อาจจะมีวิธีการสอนที่แตกต่างกันไป ที่มีอยู่ในทุกยุคทุกสมัยของพวกคุณ ที่พวกคุณเรียกว่ามโนมยิทธิ และการถอดจิต ระบบการเดินทางท่องไปในโลกแห่งความน่าจะเป็นเหล่านี้ จะค่อนข้างมีความเป็นจริง เป็นจัง และมีประโยชน์ต่อการเรียนรู้ไม่แพ้โลกที่พวกคุณเรียกว่า ระบบความจริงทางกายภาพของพวกคุณเลย เพียงแต่ว่าพวกคุณไม่เคยจดจ่อหรือกระตุ้นให้พวกมันพัฒนาขึ้นเท่านั้นเอง เราได้บอกไปแล้วว่ามีจักรวาลอยู่นับจำนวนไม่ถ้วนเท่าที่พวกคุณจะจินตนาการไปถึงได้ เพื่ออธิบายตรงนี้เพิ่มเติม และก็ต้องขออภัยที่ต้องใช้คำศัพท์ที่มีความหมายสองใน มันเป็นธรรมชาติของแมทริกซ์ที่กำลังขยายตัวของพวกคุณ ที่จะสร้างจักรวาลขึ้นในจำนวนที่เท่ากับจำนวนของโลกคู่ขนาน เพื่อให้พอดีกับพวกคุณ จริงๆแล้วมันไม่มีรูปแบบหรือแม่แบบที่จำเพาะเพียงแบบเดียวหรอก เพราะว่าจิตสำนึกจะทำงานที่เป็นแหล่งวัตถุดิบ ในการสร้างพวกมันขึ้น และจิตสำนึกที่ว่านั้นก็คือจิตสำนึกของพวกคุณเองในฐานะผู้สร้างร่วม นั่นแหละที่เป็นผู้สร้างอวกาศขึ้น แล้วละลายมันเข้าไปในกระบวนการจินตนาการแห่งการสร้างสรรค์ ที่เป็นไปได้อย่างเท่าเทียมกัน ในวงเล็บนะคะ จิตสำนึกจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นได้โดยอาศัยกระบวนการจินตนาการจากผู้แปลค่ะ จักรวาลทั้งหลายคือพรหมที่กำลังถักทออย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา ที่พวกคุณจะถักทอสิ่งต่างๆขึ้นด้วยจิตสำนึกของพวกคุณเองได้ตราบชั่วนิรันดร์ โดยปราศจากข้อจำกัด ปราศจากขอบเขต และปราศจากลำดับของเหตุการณ์ โดยความเป็นจริงแล้ว ทุกสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ในขณะนี้ของพวกคุณ ค่อนข้างจะแตกต่างจากทุกสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ ที่พวกคุณได้สร้างเอาไว้แล้วเมื่อวานนี้ และที่จะสร้างต่อไปในวันพรุ่งนี้ด้วย จิตสำนึกเป็นสิ่งที่มีความสร้างสรรค์โดยธรรมชาติ และในนิยามของพวกคุณก็อาจจะพูดได้ว่ามันปราศจากจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ช่องว่างและสสารคือกระแสความคิดที่อัดกันอยู่จนแน่น และกาลเวลาคือผลพวงของสิ่งเดียวกันนี้ด้วย ซึ่งดูเหมือนว่ามันกำลังไหลไปแบบเป็นเส้นตรง แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลยทั้งคู่ ลองจินตนาการดูว่ากาลเวลาคือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ถูกฉายขึ้นมาจากการนำเอาม้วนฟิล์มของภาพนิ่งจำนวนมากมายมาฉายผ่านลำแสง ซึ่งภาพนิ่งแต่ละภาพนั้น ความเป็นจริงแล้วมันแยกขาดจากกัน แต่ก็สามารถทำให้เข้าใจได้ว่ามันเป็นภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่องกันได้ เมื่อนำมาผ่านเลนส์ ผู้สังเกตสามารถเข้าไปแก้ไข ฉายภาพย้อนหลัง หรือกรอภาพไปข้างหน้าตรงส่วนไหนของภาพยนตร์ก็ได้ และสามารถทำได้ตลอดเวลาด้วย ในทำนองเดียวกันส่วนต่างๆของจิตสำนึก หรือละลอกของจิตสำนึก ซึ่งแท้ที่จริงแล้วพวกมันอยู่นอกเหนือกาลเวลา เพราะฉะนั้นแล้วในฐานะของผู้สังเกต พวกมันจึงสามารถทำการเปลี่ยนแปลงแก้ไขย้อนกลับไปดูหรือทิ้งส่วนใดๆไปก็ได้ พวกมันไม่ต้องการช่องว่างและกาลเวลา จริงๆแล้วพวกมันไม่ได้อยู่ในมิติเดียวกันกับพวกคุณ พวกมันไม่ต้องขึ้นอยู่กับข้อจำกัดต่างๆที่มีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงในมิติที่สามนี้เหมือนพวกคุณ และพวกมันก็ไม่ได้เป็นไปตามทฤษฎีที่เกี่ยวกับโลกแห่งความเป็นจริงและกาลอวกาศที่พวกคุณพากันตั้งขึ้นมาเองแต่อย่างใดเลย หน่วยของจิตสำนึกและหน่วยความเข้าใจของจิตสำนึกสามารถท่องไปในกาลเวลาทั้งในอดีตและอนาคต และสามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วที่มากกว่าความเร็วแสง ดังนั้นมันอาจจะค่อนข้างยากที่จะเข้าใจได้ แต่ถ้านับจากที่พวกคุณเริ่มฟังข้อความสื่อสารนี้มาจนถึงกระทั่งช่วงขณะนี้นั้น จิตสำนึกหรือสติสัมปชัญญะของพวกคุณได้สั่นสะเทือนเข้าและออกจากช่องต่างๆของชีวิตในภพชาติต่างๆ ซึ่งมีอยู่และเป็นอยู่พร้อมๆกันหมดของตัวเองไปจนหมดแล้ว ซึ่งรวมถึงสิ่งที่พวกคุณเรียกว่าอดีตและอนาคตด้วย ระบบจักระของร่างกายเนื้อและระบบจักระของกายทิพย์ของพวกคุณจะมีรูของหลุมดำและหลุมขาวขนาดเล็กมากๆอยู่ภายใน ทำให้พวกคุณสามารถท่องไปในกาลเวลาได้อย่างที่กล่าวไปแล้ว การไหลเข้าและไหลออกของหน่วยพลังงานแห่งจิตสำนึกที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลานั้น คือกระบวนการที่แท้จริงของการรับรู้ความเป็นมายาการของกระแสแห่งกาลเวลาของพวกคุณ แม้แต่สิ่งที่พวกคุณเข้าใจว่าเป็นประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์ของพวกคุณ มันก็มีตัวแปรอยู่นับอนันต์ และทั้งหมดนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ทั้งหมด ชาติภพต่างๆของพวกคุณกำลังดำเนินไปข้างหน้าและถอยหลังตามเส้นทางแห่งกาลเวลาอยู่ ซึ่งตามในของพวกคุณ ภพชาติที่ห้าของอนาคตของพวกคุณ อาจจะคือภพชาติที่พวกคุณได้ไปเกิดเมื่อหลายพันปีที่แล้วโน่นก็ได้ นี่คือตัวอย่างของโฮโลแกรมหรือมายาการของกาลเวลาที่พวกคุณกำลังประสบอยู่ ผู้รับสารพูดถึงเพื่อนของเขาหลายคนที่ทุกคนต่างก็เคยบอกว่าเคยไปเกิดในยุคของพระเจ้าอาเธอร์และพระเจ้าคาเมลอตโดยเกิดเป็นพระเจ้าอาเธอร์หรือเซอร์เลนเซลอต หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ มีคน สี่ถึงห้า คนที่รู้สึกว่าตัวเองเคยเป็นสาวกของพระเยซูที่ชื่อปีเตอร์ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ว่า พวกคุณทุกๆคนเคยเกิดเป็นกษัตริย์อาเธอร์ หรือพวกเขาทุกคนเคยเกิดเป็นพระเจ้าคาเมลอต และพวกเขาทุกคนเคยเกิดเป็นสาวกของพระเยซูที่ชื่อปีเตอร์มาแล้วจริงๆ มันเป็นไปได้อย่างไร ก็เพราะว่าบทบาทการแสดงของมายาการที่ไร้กาลเวลา ที่สามารถทำให้อดีตชาติและอนาคตชาติ ถูกนำสอดแทรกไว้ตรงไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบเดินหน้าหรือแบบย้อนกลับ ไปบนเส้นทางของกาลเวลา ที่ล้วนเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น และจะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนที่อยากจะไปเรียนรู้ประสบการณ์แห่งมายาการในภพชาตินั้น พวกคุณเห็นไหม